เมื่อกี้เราเผลอกดปิดคลิปไปนึง เราต้องไปทำคลิปใหม่ โอเค ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Atom Gm นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นกับ อีพลเสบียง ก็ไม่ใช่พลเสบียง ก็เหมือนกับพลเสบียง ใช่พลเสบียง แต่เขา ให้เรียกว่าเด็กชายชิสนุพงศ์ ได้เดี๋ยวทิ้งให้ไปนึง เราอันนี้ก่อนอย่าเก็บกระสุนไปนะ เด็กชายชิสนุพงศ์มา ที่จริงแล้วผมถ่ายมานานแล้วแหละ แต่ตอนนั้นน่ะ ผมแบบโดนอ่ะอย่างนั้น เดี๋ยวผมลง EP แรกให้ดูนะครับ แล้วก็นี่สมว่าเป็น EP อาจจะไม่ได้ยินเสียงกับโปหรอก มีของไหมเด็กชายชิสนุพงศ์ มีอะไรบ้าง ใช่แล้วล่ะ มาระหว่างนี้ผมจะรีวิวสเก็ตบอร์ดรอแล้วกันนะครับ นี่เอ้ยมีของ drop อยู่นู้น มาเอาเร็วเด็กชายชิสนุพงศ์เฮ้ยคนด้านล่างคนด้านล่างเร็วเร็ว มาพลเสเอ้ยไม่ใช่พลเสบียง ก็เรียกเป็นพลเสบียงไปแล้วกัน เร็วเร็วมันจะตายแล้วแตก โอ้ โอ้ โอ้จะตายจะตายมันอยู่บนด้านบนด้านบนดีมากพลเสบียงดีมากเด็กชายชิสนุพงศ์ดีมากดีมากดีมากให้มันได้แบบนี้สิ มาครับตอนนี้ผมก็ต้องโอ้ยค้าง หลัง เห็นแล้วเห็นแล้วไปนึงไปนึง เห็นแล้วไปนึงเราขอเวลาไปนึง เฮ้ย เฮ้ย ฮิวก่อนฮิวก่อนจังหวะนี้ เรามีสิทธิ์ที่จะไม่รอดเราต้องฮิวอโปขอเหยียบหัวหน่อย เราขอเหยียบหัวเอาไปอโปกระโดดกระโดดกระโดดเอา ไปนึงอโปย่อ เดี๋ยวปาระเบิดออกไปก่อน โอ้ไม่ได้แล้วอโป ถือปืนชาร์จอโปจ่อไอ้บอลให้หน่อยจ่อไอ้บอลด้านใดด้านหนึ่ง เลือกเอาเลือกเอา มาตอนนี้ครับผมต้องบวกแล้ว ตึงเตอดึงเตอดึงเต็งตึงตึงตึงเตอดึงเตอดึงตึงตึงตึงเอามันแตกเอ้ยระวังระวังด้านหน้าแล้วนะ เอาตัวด้านหน้า ดูล่างด้วย ดูล่างด้วยเด็กชายชิสนุพงศ์ พลเสบียง โอ้เยี่ยม เฮ้ยเอ็มแปดขอ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเข้าไปฮิวก่อน ก็มาเอาจาก อโปเอาจากกล่องสมมุติ ตอนนี้ครับ ก็ได้เก็บไปแล้วครับ3คนครับ โอ้ ไม่ต้องปั๊มยาก็ได้นะ มีปืนฮิวอยู่ เคป้าน้องพงเสบียงทุย เอาระเบิดมาดีกว่า ใครเอาระเบิดไปช่างเถอะ นี่ไงกล่องศพที่เราฆ่าไปตอนนั้น ก็ดูเลยครับ มันมีคนดูผม4คนนะครับ มันก็รู้ว่าผมคน เอ้ยเอ้ยคน ด้านบน ด้านบน แตกครับ แตกแล้วครับ ดูครับ เดี๋ยวเต้น เดี๋ยวเย็นมาหน่อยนะ วางเลย เดี๋ยวไปเล่นสเก็ตบอร์ดก่อน กูก็คือกู ฮะ ก้มเลย ก้ม แบบนี้ อะ กระจอกเลยนี่หว่า ปืนยิงระเบิดเหรอ สนุกของก็มีเต็มเลยไม่ใช่เหรอตอนนั้นล่ะ เราไปหาเก็บมามันมีโคตรเยอะ ตอนนั้น แถวแถวนู้นมีเยอะเลยไม่ใช่เหรอแต่อาโปไม่เห็น หรือว่าน้องพงเสบียงทุย ไม่มีคน ฮึบกบกับสเก็ตบอร์ด เออไม่ได้ ใช้แบบนั้นไม่ได้สิ เลือดเราลดอะ ตามมาตามมา ไปเลยไปเลย เดี๋ยวไปดูให้ โอ้โห รถหล่น รถหล่นมาเร็วฮะ ได้ ไปหนึ่งไปหนึ่งรอ สลับกันก็ได้มา จะทำก็ทำมา มึงไปไหนนะ น้องพรมเสบียงจ๋า เจ้านายยาเลยาเลย เนียนเนียนโอ้ไม่มีของเลย โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวสเก็ตบอร์ดนะครับ สเก็ตบอร์ดนี้เท่ดีนะครับ อ่ะ ดิฟดิฟ เฮ้ยเฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้ มีคน ระวังระวัง เราต้องทำการเข้าชาร์จ ไม่ไม่ไม่ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ มันมีคนตั้งไอ้วอลไว้อะ ดูเดี๋ยวดูให้ ยังไม่เห็นเลย โหพี่จะฟาร์มก่อนยิง ฟาร์มก่อนก็ได้ เดี๋ยวแอบลงรถ นี่มีกระสุนลูกซองปะแถวนี้เดี๋ยวดูให้นะ ดูให้ตามสัญญา ตามคำขอเอาสเก็ตบอร์ดปะเนี่ย ในนี้มีสเก็ตบอร์ดอยู่ เอาดิ อันนี้อาจจะมีก็ได้นะเอ้ยเดี๋ยวมันก็มีใครวิ่งผ่าน ว้าวโห เราคิดว่ากล่องนี้น่าจะมีนะ ก็ทรงควงเล่นดีกว่า กล่องนี้ไม่มีกระสุน อ๋อมีกันอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวอะโป ทิ้งผลเสบียง โอ้โห นั่นไงคนด้านหน้าชัดเจน เฮ้ย ไม่มีกระสุนอะโปมีกระสุนลูกซองป้ามาแบ่งหน่อย ไม่รู้เขาชาร์จไม่ได้ เจาะไอ้บอลมันให้มันได้แบบนี้สิ ไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห ระยะไกลก็มา ระยะไกลก็มา โอ้โห เฮ้ย มันมีปืน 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 VSS อโปไปอยู่ในโรงเรียน อย่ามา VSS มันมี VSS เข้าใจป่ะ VSS อะ ดีมาก ดีมาก น้องพลเสบียง วงบีบ เอาด้านหน้าก่อน วงบีบ อาโปอย่าไป พลเสบียงน้อยๆ คนหนึ่ง หัวแตก หัวแตกไปดิครับ นึกว่าเก่งเหรอ ยืนอยู่นิ่งๆอะครับ มันอยู่นู้น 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 มันวิ่งสู้วงอยู่ มันวิ่งสู้กับฟัดกับวงอยู่ เดี๋ยว เฮ้ย โอ้กระสุนได้มาแล้ว เอายังไงอะ เราต้องเข้าวงก่อน เรามีไอ้บอลอยู่ รีบมา วิ่งมาเลย วิ่งมาเลย สองคนสุดท้าย อ๋อ นึกว่าน้องพงเสบียนไม่มี เออ โอ้ เอาไปนี่เลย เต็มตัวน้องโป มีระเบิดไหม มีระเบิดก็ยัดเข้าไป มีระเบิด มีระเบิดก็ตั้งไอ้บอลแล้วก็เข้าไปเลย เอาแล้วเราจะมัวมาตั้งสเปรย์ทำไมเนี่ย มาฉีดสเปรย์อยู่เนี่ย เอาระเบิด ระเบิด ระเบิด Smoke weed every day พวกเราต้องตั้งไอ้บอลไปใกล้ๆมันกว่านี้ ตั้งไอ้บอลเข้าไปใกล้ๆดวนดวนปา smoke ไป เข้าชาร์จเลย เข้าชาร์จเลย ระวังหลังด้วย หนึ่งตัว หนึ่งตัว โอ้ย มันหาย ช่วยอยู่ ช่วยดู โอ้ เร็ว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  เฮ้ย จะรอดปะเนี่ย ยิงมัน ยิงมัน ล้ม แตก เย้ นี่พอมาถ่ายคลิปแล้วก็ได้ที่หนึ่ง โอ้โห โคตรมันเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ก้า ทำได้ดีทำได้ดีอะโป พลน้องพลเสบียงทำได้ดีมาก ทุกคนครับผมก็อยากแสดงความยินดีกับผมนะครับ ที่ตอนนี้ผมนะครับ 4v4 จะระดับผมฮีโร่อีกแล้วครับ เย่เออ ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ นี่มีหลักฐานมีหลักฐาน อะไร นี่ CC อันดับครับ อะไรเหรอ โอ้ ไปเติมเกมอีกแล้วเหรอ เออ เติมให้หัวหน้าหน่อย เติมมา เติมมา เติมให้เลย ก็แค่พูด ก็แค่พูด โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็ วันนี้ <laughs> เกิน ผมก็จะลงวันนี้ เอ้ย เดี๋ยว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 โปรล็อกหี โปรล็อกหีสุ่มได้อะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ งั้นก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกคนครับ ใครอยากเข้าแคมผมก็เข้าได้นะครับ เดียววันครับทัวร์นาเมนต์ก็ได้แล้วครับ ผมสร้างห้องหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนไปแล้วครับ มี DL คนที่เปลี่ยนชื่อเรา DL ตอมจีหนึ่ง DL กากเกิน DL อันนี้ยังไม่ DL 1245 DL สายบูดีเจเออ เออนั่นแหละ DL เนมคูครับ DL วันเนมคู DL หนูมา DL มือมือมือ DL V3 XT 9 DL เฟิร์ส จะได้ไอวอลถึงขนาดนั้นเลยเหรอผงเสบียง